ท่าแรกนะครับ ท่า basic ของทุกคนที่ต้องเคยกระโดดตอนยุค90แน่นอน ไป เดี๋ยวเราจะมาลอง กระโดดความแม่นนะว่าเราจะเข้าห่วงยางนี้ไปได้เลยหรือเปล่าเคยดูป่ะ
เธอทำไร
เฮ้ยล้างหน้าอยู่ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมล้างหน้าอยู่เพิ่งตื่นเนี่ยโอ้โห ไปไหมไปไหมเดี๋ยวกลับมาใหม่
Nope. สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง
แฮ่เฮ้ยเหี้ยคนละช่องเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่คนละช่อง ฮันแน่อย่าเอ๋ออย่าเหวออย่าวอกแวกนี่มาดูวันๆทรงเจ้าพ่อเขาทำอะไรกันเขาตื่นมาเปิดศาลตั้งแต่9 โมงเช้า
เธอเป็นเจ้าพ่อเหรอ
เปล่าเป็นเด็กเก็บสารแฮ่ โอเคโอเค สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thawewot channel ได้เปิดรายการกูสักที ผมก็จะมา ทำคอนเทนต์กระโดดน้ำ ก็ไม่รู้ว่าทั้งหมดจะมีกี่ท่านะผมจะมา คือแบบว่าวันนี้มันไม่มีอะไรให้ทำก็เลยจะมาลองกระโดดน้ำดูว่า ท่าตอนสมัยตอนที่เราเด็กๆอ่ะเรากระโดดท่าอะไรกันบ้าง ประมาณนั้นก็จะมีอยู่ประมาณ 6-7 ท่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าท่าแรกจะมีอะไรไป
A few moments later.
กี้ครับลืมกดถ่ายผิดพลาดเดี๋ยวท่าแรกนะครับก็คือ ท่าอุดจมูกแล้วก็โดดลงไปเลยนะท่าแรกนะครับ ท่าเบสิกของทุกคนที่ต้องเคยกระโดดตอนยุค90แน่นอน ไป
เดี๋ยวนี้เพิ่งกินหมูร้านนี้เพิ่งไม่กิน
ต่อไปท่าที่2ท่านั่งสมาธิ ท่าที่3นะครับกอดเข่ากระโดดลงไปเลยกระโดดกอดเข่าแบบนี้นะ ท่าต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งดิ่งหัวลงไปอย่างนี้เลยนะ หรือท่านี้นะครับตอนเด็กๆผมเรียกกันว่าท่าพุ่งเหลาเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ท่าต่อไปครับท่านี้ท่าถ่ายรูป2 นิ้ว เอากล้องมากล้องมา ก็มา ท่าต่อไปนะครับคือท่ากระโดดแทงเข่าสองขาเหมือนกับพี่องค์บากอ่ะเอ้ยเหมือนกับพี่จาพนมอ่ะดูกันเป็นไง ท่าต่อไปนะครับนี่ก็จะยากขึ้นมาหน่อยสำหรับเด็กโตเลยนะ น่าจะเป็นท่าตีลังกาหน้า ดูกัน
Nope.
โอเคครับท่าต่อไปท่านี้ผมเรียกว่าท่ากระโดดน้ำลงไปแล้วก็ทำตัวเป็นตัว C นะแล้วด้านล่างมันจะเหมือนกับแบบว่าตีลังกานี่นะ ท่านแน่อย่า อยู่ในดงตีน เดี๋ยวเราจะมาลอง กระโดดความแม่นนะว่าเราจะเข้าห่วงยางนี้ไปได้เลยหรือเปล่าเคยดูป่ะคลิปพวกเนี้ยเดี๋ยวจะขึ้นให้นะเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะกระโดดเข้าไปในนี้นะโอเค หนึ่งสองสามไป เป็นไงไม่ได้ตัด ผมว่าอันเนี้ยมันง่ายไปเว้ยทุกคนมันใหญ่ใช่ไหมเราจะมาลองดูห่วงเล็ก นี่นะ คิดว่ามันเข้าผมไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวดูนะมันเข้าไม่ได้ แค่นี้ก็ติดแล้วเห็นไหม นี่อันนี้คือเต็มรูแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามันมานี่นะ นี่ ไม่ได้แล้วนะโอเค ก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปกันด้วยท่านี้ท่ากระโดดท่านี้ แต่ว่ายังไงก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Thawewot channel ด้วยโอเค แล้วคลิปนี้เป็นไงครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับไว้น้ำลายไหล ไป